สวัสดีครับอยู่กับช่องโอทฤษฎีนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับในการทำที่ดินนะครับถมที่ดินนะครับวันนี้ก็เริ่มด้วยการเอาดินนะครับมาถมที่จากเมื่อวานนะครับเมื่อวานก็เกตจากป่ากล้วยนะครับให้เป็นที่โล่งนะครับแล้วก็มีรถดัมใช่ไหม <laughs> เขาเรียกว่ารถขนดินนั่นแหละครับเอาลงมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เช้าเลยที่แรกว่าจะเอามาแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ว่าไหนๆก็ได้ทำแล้วก็เลยเกตป่ากล้วยเพิ่มมาแล้วกันนะทำเต็มที่เลยเอาดินลงแบบเต็มพื้นที่เลยดินก็จะค่อยๆมานะครับกองละสองร้อยบาทนะครับเป็นดินทรายจริงๆแล้วเนี่ยรถก็ทิ้งช่วงนานพอสมควรเลยนะครับถ้าเกิดว่าผมอัดคลิปเนี่ยนะครับไม่ได้ตัดเลยเนี่ยช่วงที่รถไม่มาเนี่ยมันก็จะยาวเกินไปนะครับแล้วรถมันทิ้งช่วงนานเกินไปทำให้กล้องของผมเนี่ยแบตหมดซะก่อนนะครับบางช่วงผมเลยไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับอันนี้ก็เห็นเป็นแค่บางส่วนนะครับอ่าพอเอาป่ากล้วยลงแล้วนะครับก็เอารถไถนะมาเกตดินนะครับค่อยๆเหยียบให้มันแน่นขึ้นนะแล้วก็เกตเคลียร์ให้มันมีระดับสม่ำเสมอมากกว่าเดิมแล้วก็รอดินที่เหลือเนี่ยลงให้มันเต็มเลยตอนนี้ได้ประมาณสามสิบกว่าเที่ยวแล้วนะครับคือตั้งใจว่าเอาแค่สามสิบเที่ยวนั่นแหละครึ่งเดียวแต่ทีนี้มันจะเยอะเกินไปนะก็เลยเอาเต็มพื้นที่เลยพอเต็มพื้นที่มาแล้วเนี่ยสามสิบเที่ยวมันไม่พอนะครับก็เลยเพิ่มมาเรื่อยๆครับเพิ่มไปจนถึงสี่สิบเที่ยวเลยแล้วก็เขาแถมอีกสองเที่ยวนะครับทั้งหมดก็สี่สิบสองเที่ยวนะก็คือเต็มพื้นที่เลยประมาณเก้าสิบกว่าตารางเมตรนะครับเก้าสิบกว่าตารางเมตรหรือเก้าสิบกว่าตารางวานี่แหละผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าที่ดินนี้เป็นของพี่ชาย
เอาไปถึงใช้ละต้นกล้วย ฮะ เอานี่เลยป่ะ
แม่
ครับ ลงทางนี้เลยมอบลงทางนี้เลย เอาหนีบ่ทันแล้วเอาลงในหันเลยแต่มันแล้วรถมันเป็นปุ๋ยอยู่หันรถ หนีบ่ทันมันอยู่ในหันเพิ่มความสูงกันซอยกันน้ำ มันม้วนลงโซเลย มั่งเสาอ่ะ มั่งเสาอ่ะกับพ่อแหละ อ่า เออ มันจะไปเบิด อ่าเดี๋ยวนั่นแหละที่บ้าน
คิวรถ อืม
เอาบุดต้อง ต้องเท่ ถึงว่าสองก่อน สองก่อน สองก่อนกันนี้แล้ว เอาจนเต็มหมดแล้วครับ ดินไหลเอาจนเต็มหมดละหมดเต็มมันกับพ่อกระเทินเนาะเอามาเอามาเรื่อยๆจนเต็มหมดละ
หมดนี่เท่าไหร่ สามสิบสามเที่ยวแล้ว วันต่อมานะครับผมก็กันดินเอาไว้ครับเผื่อฝนตกแล้วดินมันจะไหลนะครับก็เลยทำหลักเสาใหม่ให้มันตั้งตรงมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เหลาไม้มาตอกเพิ่มนะครับเพื่อที่จะเป็นโครงยึดให้สังกะสีเนี่ยอยู่กับฉากนะครับเพื่อที่จะรองรับเอาไว้นะครับไม่ให้ดินไหลออกไปนะครับฝั่งนี้ก็ผมก็ขุดเสานี้นะครับเสามันล้มนะครับมันเหมือนลวดดึงหรือไม่ก็โดนถีบโดนยันอะไรหรือเปล่านะครับเสามันขาดอยู่ข้างในข้างใต้ดินนะครับผมก็ใช้เวลาขุดนานพอสมควรเลยนะเพื่อที่จะเอา โคนเสาเนี่ยออกมาได้นะครับผมใช้เวลานานมากหมาผมก็วนอยู่งั้นแหละไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยกว่าจะออกมาได้ก็เป็นชั่วโมงนะเสาเดียวกินแรงผมไปหมดแล้วอ่ะผมแทบจะไม่มีแรงทำต่อแล้วเอาขึ้นมาได้ผมก็เอาเสาลงไปนะครับฝังดินให้เหมือนเดิมนะครับตั้งฉากเอาไว้ได้โคนเสามาแล้วโคนเสาก็ใช้อะไรไม่ได้อ่าพ่อกลับมาจากธุระนะครับก็แวะซื้อสังกะสีเก่านะครับเป็นสังกะสีแบบมีตำหนินะครับแต่ว่ามันยังดูใหม่อยู่ได้ในราคาที่ถูกนะครับก็เอามายันดินเอาไว้นะครับไม่ให้ดินมันไหลทิ้งกันเอาไว้นะครับสูงก็สังกะสีก็ประมาณห้าสิบเซนนะครับ อันนี้เป็นพี่ชายนะพี่ชายก็ทำเอาไว้ก่อนผมก็ขนไม้ไหมพ่อก็ตัดเป็นหลักเอาไว้นะครับเหลาแหลมๆนะครับแล้วก็ไปตอก อัปเดตนะครับผมอัปเดตก็คือทำทุกอย่างแล้วนะครับก็คือ ใส่สังกะสีเรียบร้อย แล้วสังกะสีก็เหลือประมาณสิบสี่แผ่นนะครับ ตอนนี้มีคนปลูก เอ่อ เหมือนปลูกต้นขาวเอาไว้แล้วก็ ต้นอะไรอะ ลำไยเหรอหรือมุดเหรอ <laughs> อ่านี่นะครับอันนี้ก็ ทั้งหมดอ้อมเลยอ้อมทั้งหมดเลยสังกะสี มีลวดหนาม เสา ไม้ยูคา ตัดมาพยุงเอาไว้นะครับ แล้วก็ข้างในนี่จะ ดึงดินลงมาพิงนิดนึงนะครับ จะเป็นอย่างนี้ไปจนอ้อมสุดอีกทางหนึ่งเลย นะครับอันนี้ก็จะปิดคลิปด้วยอัปเดตพื้นที่ ที่กั้นดินเอาไว้นะครับไม่ให้ดินไหลนะในอนาคตก็ คงจะเป็นพื้นที่ที่เป็นบ้านนะครับปลูกบ้านรอเงินครบก่อนนะครับ รอเงินถึงจริงๆค่อยสร้างบ้านนะครับ คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ครับ อี พี ที่สองนะครับอาจจะข้ามไปปีต่อไปเลยนะครับถึงจะมีบ้านเกิดขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามผมเอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเผื่อ มีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะเอามารับชมกันนะครับ เพราะว่าผมก็ออกจากงานประจำเรียบร้อยแล้วแหละ <laughs> กลับมาทำ YouTube เต็มตัวแล้วเออ ช่วยกดหน่อยอยากมีรายได้อยากมี sponsor เข้าละบ๊ายบาย